สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ มื้อนี้เลาะมาทางอำเภอนาเยียนะครับ ออกจากสว่างวีระวงศ์มานะครับ ก็เลาะผ่านหน้าโรงงานเอทานอลนะ มาบ้านนาดู คันจำบ่ผิดเด้ <laughs> มาบ้านนาดูนะครับ พอดีฟาร์มนี้เคยมาสองรอบแล้วนะครับ เกรียงไกรฟาร์มอุบลนะครับ มาเบิ่งทางพ่อพันธุ์เลือดร้อย พ่อพันธุ์บราห์มันเลือดร้อยนะครับ อยู่พู้นคอกข้างล่างนะครับ แล้วก็คอกนี้นะครับ ก็สิเป็นงัว เป็นงัวน้อยนะครับ กับแม่งัวเนาะนะครับ เป็นบราห์มันเลือดร้อยคือกัน แต่ว่ามามื้อนี้แหม เป็นสีแปลกๆ นะครับ เห็นมีงัวน้อยแล่นเล่นอยู่สองสามตัวนะครับ บ่ได้มา 2 เดือน พอ 2 เดือนอยู่บ่ ประมาณ 2 เดือน ประมาณเดือนกว่า บ่ได้มาเดือนกว่านะครับ เกือบ 2 เดือนนั่นแหละเนาะนะครับ มาเห็นงัวน้อยแล่นเล่นอยู่นี่นะครับ สองตัวนะครับ นี่ นี่ตัวหนึ่งนะครับนี่ แล้วก็ยังมีอีกตัวไปใส่อะไรอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับนี่ มาเห็นตกใจเลยนะครับ มาเห็นสีดำแนวนี้ เพราะว่าเจ้าของก็มักงัวยุโรปนะครับนี่ มาเห็นแนวนี้ตกใจเลย ว่าน้องเลี้ยงบราห์มันจังใดคือมาได้สีดำสีแหล่แนวนี้ <laughs> นี่นะครับนี่ จะเป็นแองกัสหรือสิเป็นแบงกัส เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของนะครับ เกรียงไกรฟาร์มนะครับ อยู่บ้านนาดูนะครับ นาดู นาเยีย อุบลราชธานีนะครับ นี่ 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 หรือผมมาตอนนั้นผมเห็นแล้วก็บ่เห็นหน้าตัวนี้นะครับ นี่ เห็นแต่สาวน้อยสีขาวๆ นะครับ เอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นจังใด สำบายดี
สบายดีครับ
บ่ได้เห็นกันประมาณ 2 เดือนได้
ครับ
ประมาณนี้เนาะ 2 เดือน
ครับ ประมาณ
มาตั้งแต่ตอนนั้นได้ 7 เดือนไหม
<laughs>
เฮ้ย บ่ทันแม่น มาตั้งแต่ตอนนั้น อันนี้มันจักเดือนแล้วนี่
ตัวนี้ได้ 5 เดือนกว่าแล้วครับ
5 เดือนกว่า
วันที่ 26 นี่ก็จะครบ 6 เดือนครับ
ประมาณ 4 เดือน ผมมาเห็นตัวนี้ประมาณ 4 เดือนนะครับ แล้วก็บักเทิกน้อย ใส่ล่ะ เทิกน้อย
ไปใส่แล้วครับ
บราห์มันเลือดร้อยนะครับนี่
พอดีอัน
พูน
ครับ พอดีอันขุดเขาเพิ่นเมื่อวานนี่
โอ้ ไปขุดเขาเพิ่นบ่
ครับผม เพิ่นเจ็บ
โอ้
บ่ค่อยให้จับแล้วครับ
มาคุยกันสองคลิปแล้วเนาะ
ครับ
คลิปแรกก็เบิ่งงัวบราห์มันเลือดร้อยอยู่ฟาร์มคอกนี่แหละ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็ลงไปเบิ่งพ่อพันธุ์บราห์มันเลือดร้อย แล้วก็ผสมงัวแม่นะครับ ไว้หลายตัว บ่ทันคลอดแม่นบ่ซุมนั้น
ยังเลยครับ
ยังบ่ทันมีผลงาน
เดี๋ยวกำหนดคลอดก็น่าจะมาเดือนตุลาครับ
เดือนตุลาแม่นบ่
ตุลา พฤศจิกา ธันวา มันจะทยอยคลอดนะครับ
แล้วข้างนอกเด้ที่เขามาสมไว้ มีผลงานบ้างแล้วบ่
มีแล้วครับ
พ่อพันธุ์ตัวกลางเด้
แม่นครับ
โอ้ มีแล้วแม่นบ่
มีมาแล้วครับ แต่ว่า เป็นงัวของเจ้าของแหละครับ แต่ว่าผมขายไปนะครับ
อ๋อ
ขายไปได้อาทิตย์หนึ่งก็คลอดลูกเลย เป็นลูกตัวแม่นำ
โอ้ เฮาขายทั้งแม่
แม่นครับ
แม่ม่านไป
แม่นครับ
ไปอยู่กับเพิ่นก็คลอด
แม่นครับ
นำไปเบิ่งผลงานแล้วบ่
ไปเบิ่งมาแล้วครับ
เป็นจั่งใด คือบ่ งามบ่
คือครับ งามอยู่ เพราะว่าเพิ่นเป็นงัวแม่พันธุ์ F1 นะครับ มีใบพร้อม
มันเป็น F1 แล้ว
แม่นครับ
อยู่ไสนี่ อยู่ไสนี่ อ้ายสิแอบไปเบิ่งนี่
อยู่อำเภอนาเยียนี่ครับ
อยู่นาเยียบ่
เส้นไปทางอำเภอนะครับ
โอ้ เดี๋ยวบอกพิกัดอ้ายแหน่ อ้ายสิเข้าไปทางนาเยียพอดี
ได้ครับ
สิแอบไปเบิ่งนั่นนะ <laughs> เพิ่นเลี้ยงงัวหลายตัวอยู่หม่องนั้น
เพิ่นเลี้ยงมาประมาณหกเจ็ดตัวนะครับ
เออ พอดี เดี๋ยวสิแอบไปเบิ่งนะครับ
ครับ
พอดีช่วงแลงๆ นะครับ แอบไปเบิ่งพ่อพันธุ์ผสมจริงแน่เนาะ
แม่นครับ
เป็นสายใดนะตัวล่างนั้น
พ่อพันธุ์เป็นสายของ V8 380/6 ครับ
โอ้ พ่อพันธุ์ดีเลย
แม่นครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเบอร์ 1 ของงัวเทานะครับ ครับ
แต่ว่าตัวมันน่ะออกแดงเนาะ
แม่นครับ
ตัวพ่อพันธุ์ตัวนี้
ตัวแม่เพิ่นเป็นสายของ VL Dojo นะครับดีไซเนอร์
อ๋อ VL โอ้ VL โลโจก็กำลังดังคือกัน
แม่นครับ เป็นสายแม่เพิ่นนะครับ
เอา อันนั้นก็คือเรื่องของบราห์มันร้อยแต่ว่าที่แอบแปลกใจก็คือ
ครับ
ไสว่าเลี้ยงบราห์มันร้อย
<laughs>
คือมีแนวนี้ออกมานี่
ครับ
นี่ได้จักมื้อ
ได้ประมาณเดือนกว่าๆ ครับ
ได้ประมาณเดือนกว่าๆ บ่ ได้ตัวเมียหรือตัวผู้นี่
ตัวเมียครับ
ได้ตัวเมีย โอ้ย คือดีแท้ ได้ตัวเมียพร้อมแหมพี่น้องนะครับ นี่เป็นแองกัสหรือแบงกัส
เป็นแบงกัสครับ เป็นลูกผสมแบงกัส
แบงกัส
ครับ แม่เพิ่นเป็นลูกผสมบราห์มันกับชาโลเล่นะครับ
โอ้ แม่เป็นลูกผสมบราห์มันชาโลเล่เป็นงัวเลือดยุโรป
ครับผม แม่นครับ
แม่มัน แล้วเฮากับผสม
เฮาก็ผสมพ่อพันธุ์เป็นแองกัสครับ แองกัส
แองกัส
เลือดร้อยครับ
แองกัสนี่มันสิโครงเล็กกว่าแบงกัสเนาะ
ครับ
แต่ที่สำคัญคือ อันเนื้อมันมาเร็วไหม
แม่นครับ
เบิ่งทีละงัวเดือนกว่า
เพิ่นจะเป็นสายเนื้อนะครับ เนื้อเพิ่นจะมาเร็ว
มาถึง
กินน้อยเลี้ยงง่าย
กินน้อยเลี้ยงง่าย
แล้วก็ไอ้โตเร็วนำครับ
โอ้ นี่มันกินหญ้าได้ยังนี่ หรือกินนมอยู่
กินนมอยู่ครับ
โอ้ ยังกินนมอยู่บ่
แม่นครับ
ยังบ่ได้เล็ม
หญ้าก็แค่เล็มซื่อๆ ครับ
โอ้ เล็มซื่อๆ
แม่นครับ บ่ได้กินแบบเป็นกิจลักษณะนะครับ
โอ้ เดือนกว่า เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งก้น นี่ ถ้าเป็นแบงกัส ตัวนี้เป็นแบงเนาะ
ครับ แบงกัส ตัวนี้เป็นแบงกัส
มันจะเล็กกว่าแองกัสเนาะ แองกัสนี่ใหญ่ สิใหญ่ เป็นงัวกลางๆ ล่ะ แองกัสนะครับนี่
ครับ
ตัวนี้เป็นแบงกัสนะครับ เดือนกว่านะครับ ใส่แม่มัน
แม่มันตัวนี้ครับ
โอ้ นี่แม่มันบ่นี่
ครับผม
แม่มัน ตะกี้มันอยู่ข้างล่างบ่ หรือจังได มันอยู่
แต่ก่อนอยู่คอกข้างล่างครับ เพราะว่าอยู่นี่ก็จะแยกเป็นสองคอกนะครับ
เออ เออ
คอกข้างล่างก็คือเป็นคอกรวม คอกรวมก็จะกั้นเป็นสามล็อกนะครับ
อ๋อ
ก็สิมีล็อกพ่อพันธุ์ มีล็อก งัวแม่สาวครับ งัวน้อย
งัวน้อย
แล้วก็มีล็อกหนึ่งก็สิเป็นล็อกงัวท้องครับ
งัวท้องมีจักโตตอนนี้
ตอนนี้งัวท้องอยู่คอกลุ่มก็จะมีอยู่ห้าโตครับ
มีห้าโตบ่
แม่นครับ
โอ้
ก็คือถ้าแม่นตัวไหนที่ว่าเริ่มใกล้จะใกล้คลอดจังซี้นะครับ ประมาณจักเดือนหนึ่งก็สิเอาขึ้นมาพักไว้
เอาขึ้นมาพักอยู่นี่เนาะ เตรียมคลอดเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้คือเป็นคอกเตรียมคลอดครับ
โอ้ นี่เป็นคอกเตรียมคลอดนะครับ แม่นครับ นี่พี่น้อง
เพราะมันจั่งสิได้จัดการง่ายนะครับ มันอยู่ใกล้คนนำ
ครับ นี่ก็เป็นออกเล่หลายเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ออกไปทางเล่หลายนะครับ
ครับ คิดว่า
เล่เป็นงัวยุโรป
น่าจะเป็นเล่ประมาณ 75% นะครับ
เออ หรือว่า เล่เป็นงัวยุโรป
50% ได้อยู่ครับ เพราะว่าตอนไปซื้อเพิ่นมามันก็คือว่าเฮาบ่ฮู้เนาะ พันธุ์ประวัติมัน
เออ
เพิ่นใส่ผสมหยังมาแหน่จั่งซี้
ก็ได้แต่คาดคะเนเอา เบิ่งทรงเอาเนาะ
ครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเลือดเล่หลายกว่าจั่งซี้นะครับ
หลังตรงดีเนาะ
แม่นครับ
นี่ แล้วก็ถ้าเป็นงัวเนื้อนี่หลังสิตรงแนวนี้เนาะ
<laughs>
หลังตรงดิกเลยนี่ พวกนี้เนื้อมาเร็วพี่น้องนะครับ นี่ ถืกใจผมแฮงนะครับนี่ ป๊าด บ่ได้มาเดือนกว่าเกือบ 2 เดือน มาเจอของมักพอดีพี่น้องนี่นะครับนี่
ครับ
เป็นจั่งใดคือได้ใส่แองกัสเข้าไป
ที่นี่ก็
เออ แบงกัสเข้าไป
ก็เกาะกระแสไปนำครับ เพราะว่า <laughs> พอดีอันงัวมันราคาถูกเนาะ งัวสวยงามราคามันก็ตกนำแหน่
อ๋อ ถ้าเป็นงัวสวยงาม
แม่นครับ ราคา
เป็นงัวเอฟ งัวไล่เอฟน่ะเนาะ
ครับ
ราคามันก็ลง แต่ก็ยังพอมีราคากว่างัวเนื้อชาวบ้านหลายอยู่
แม่นครับ ก็เลยพัฒนาเป็นงัวเนื้อ งัวเนื้อแบบเกรดพรีเมียมซี้นำนะครับ คือแบบไปได้ให้ได้ทั้งสองตลาดเลย
โอ้ ให้ได้ทั้งสองตลาดเลย
แม่นครับ
คันเป็น
คือราคางัวลูกผสม พวกบราห์มันพวกหยังราคามันลงแม่นบ่ครับ เฮาก็ยังมีงัวเนื้อแบบนี้ครับ
โอ้
เนื้อเกรดพรีเมียมแบบนี้
นี่ ถ้าเป็นตัวเมียก็เก็บไว้เฮ็ดแนวต่อ
แม่นครับ
ถ้าเป็นตัวผู้ก็
ตัวผู้ก็เฮาจะขุนก็ได้
อาจจะขุนก็ได้
ครับ ขุนเฮ็ดเป็นเกรดพรีเมียมก็ได้ครับ หรือว่าเฮาจะขายเข้ากลุ่มก็ได้จังซี้นะครับ
ขายเข้ากลุ่ม
ครับ
โอ้ ตัวนี้อยู่ในกลุ่มนำบ่นี่
แม่นครับ
อยู่ในกลุ่ม
ผมก็เป็นสมาชิกของโคนิลอุบลครับ
โคนิลอุบลแม่นบ่
ครับผม
อ๋อ แล้วช่วงนี้ทั้งโคนิลอุบลเพิ่นส่งเสริมจั่งใดบ่
เพิ่นก็ส่งเสริมให้เลี้ยงเนี่ยครับ ให้เลี้ยงแบงกัส
ให้เลี้ยง
แบงกัสกับวากิว
วากิว
แม่นครับ
โอ้
สองสายพันธุ์นี้ครับ เพราะว่ามันตอบโจทย์เรื่องไขมันแทรกดีนะครับ
แล้วบัดตอนนี้เพิ่นส่งเสริมแล้วเพิ่นมีตลาดรับซื้ออยู่บ่ เกิดเฮาเลี้ยงได้
มีครับ
มี
ก็คือมันก็จะมีตลาดส่งอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นก็ไปทำสัญญาจังซี้นะครับ
โอ้
ไว้
อันนั้น อันนี้กลุ่มโคนิลอุบลเนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้เฮ็ดมาแล้วก็คือแบงกัส
ครับ
แล้ววากิวเด้ สิเสียบบ่บัดตอนนี้
<laughs> วากิวเดี๋ยวรอ รอแม่ท้องว่างเนี่ยครับ
โอ้
ก็สิใส่วากิวเลย
ก็สิใส่วากิวคือกันแม่นบ่
แม่นครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดกำลังต้องการครับ
วากิว ตลาดกำลังต้องการวากิว
แม่นครับ
มีคนแนะนำอยู่บ่
ก็มีพี่หมอนะครับ เพิ่นมาขุดเขางัวให้นะครับ เพิ่นก็แนะนำพ่อพันธุ์ตัวดีๆ ให้อยู่ครับ
โอ้
เพิ่นก็แนะนำมาอยู่
หมออยู่ที่ไหนนี่
หมออยู่น้ำยืนครับ
โอ้ พอดีเลย <laughs> อ้ายกำลังสิเอาไปไว้น้ำยืนพอดีเลย
ครับ เพราะเพิ่นก็เลี้ยงงัวคือกัน แต่ว่าเพิ่นแนะนำนะครับ ว่าให้เป็นวากิวก็เพิ่นก็สิแนะนำพ่อพันธุ์ตัวดีๆ นะครับ
เอา เพิ่นแนะนำตัวใดเอาช่วงนี้ ฮะ
<laughs> ก็บอกได้แม่นบ่ครับ
ได้ สิเป็นหยัง ก็บอกพี่น้องเฮาไป ครับ จะได้เป็นความรู้
แต่คืออย่างของโคนินอุบลนะครับ เพิ่นก็จะแนะนำอยู่สองตัว ก็คือหนึ่งไอ้นารูโตะ
นารูโตะ
ครับ ครับ ตัวที่สองก็เป็นไอ้แซนครับ
แซนสุรินทร์
แม่นครับ
กำลังดังเลย แม่น แซนสุรินทร์
ว่า
ตัวนี้
บอกว่าให้เกรดไขมันแทรกดี
เออ
ครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยครับ แล้วก็
โอ้
ขาดตลาดนำ
ขาดตลาด
แม่น มีแต่คนต้องการครับ มีแต่คนอยากได้
อ้ายฮู้แล้วว่าตอนนี้อ้ายบ่ได้คิดยากแล้ว
แองกัส แล้วก็วากิวนะครับ
เออ บ่ได้คิดยากแล้ว บัดนี้น้ำเชื้อไอ้แซมสุรินทร์นี่
ครับ
อยู่นำหมอที่น้ำยืนเนาะ มีอยู่ โอ้ โชคดีผมแฮงพี่น้องนะ
<laughs>
เมื่อวานก่อนได้งัวเป็นบราห์มันผสมพื้นบ้านมาโตหนึ่ง ขนาดกลางนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวกำลังสิหาอีกจักสองโต สิขนไปน้ำยืนเป็นชุดนะครับ เพราะว่าเอาไปเลี้ยงน้ำยืนแล้ว บัดนี้น้ำเชื้ออยู่กับหมอที่น้ำยืนมีพอดีเลย
ครับ
โอ้ โชคดี โชคดีแนวนี้ อ้ายกะสิเฮ็ดเป็นวากิวคือกันนะครับนี่
ครับ
มันคือเลียลูกมันคักแท้นี่
<laughs> มันเลี้ยงลูกดีครับตัวนี้
เลี้ยงลูกดีแม่นบ่
ครับ
งัวเลือดยุโรปสูงๆ แนวนี้นี่ ค่อยเคยสังเกตแหน่บ่ คือตัวน้อยนี่ออกมานี่เคยสังเกตมีปัญหาหยังอยู่บ่ กับอากาศร้อนๆ บ้านเฮานี่
ครับ แม่เพิ่นแบบเลือดยุโรปสูงนะครับ แม่เพิ่นเป็นชาโลเล่นะครับ
แม่น
แล้วก็พ่อเพิ่นเป็นแองกัสเลือดร้อยนะ เวลาลูกออกมาครับ มันที่ปัญหาที่เห็นก็คือ เพิ่นสิหอบนะครับ
ตัวเธอนี่บ่
แม่นครับ หอบแน่น้อยหนึ่ง เพิ่นสิสู้แดดบ่ค่อยได้
โอ้ บ่อยากออกแดด บ่ค่อยออกแดด
แม่นครับ คันคือยังเทียบกันกับลูกผสมบราห์มันหรือว่าบราห์มันเลือดร้อยจังซี่ครับ ก็สิสู้บราห์มันบ่ได้
โอ้
บราห์มันนี่ทนแดดทนฝนดีกว่า แต่ว่าไอ้ลูกผสมแองกัสแบบนี้ครับ เพิ่นสิบ่ค่อยมักร้อนนะ
โอ้ ตัวนี้บ่มักอากาศร้อน
แม่นครับ
เขาหอบ อาการหอบเขาเป็นจั่งใด เคยสังเกตเห็นคักๆ บ่
มันก็สิแบบหายใจแฮงนะครับ
อ๋อ
แต่บ่ถึงว่าน้ำลายฟูมปากหรอก แต่ว่าเพิ่นสิหายใจแฮง ครับ ถ้าแม่นหายใจแฮงปุ๊บมันก็สิหลบเข้านำร่มเลย
โอ้
<laughs> เข้านำร่มต้นไม้จังซี่นะครับ หรือว่าสิมานอนอยู่คอกเลย นอนถ่าหมู่อยู่คอกเลย
โอ้ กระจักความอยู่ คันออกไปเล่นนำหมู่นี่ถืกแดดนี่
แม่นครับ
สิหอบก่อนหมู่
แม่นครับ
แล้วสิฟ้าวเข้าร่มก่อนหมู่
ครับ
เออ จังซี่กระจักความอยู่
แต่ว่ามันสิบ่ค่อยมัก งัวบ่ค่อยมักร้อนเนาะ เพราะมันเป็นงัวยุโรปนะครับ เป็นงัวเมืองหนาวเนาะ
เออ นี่คือปัญหาเนาะ
แม่นครับ คือปัญหา
นี่คือปัญหาที่พ้อ เพราะว่าเลือดมันสูงแหม
แม่นครับ
แต่ว่าคนที่เขารับซื้อลูกอยู่ตอนนี้ เพิ่นก็ว่าเอาไปเลือด 50 นั่นแหละ มันจั่งเลี้ยงง่ายเขาว่า
เพราะว่าตอนนี้ตลาดที่ตลาดต้องการก็คือเลือด 50% หรือว่าบ่ซั้นก็เลือดเป็น 75 บ่เกิน 75% นะครับ
แต่ กำลังดี 75 ถ้าเกิดว่าอากาศมันร้อนแฮง เฮาก็ต้องหาวิธีการแล้วเด้บัดตอนนี้
แม่นครับ
หลังคาต่อไปนี่อาจสิใส่พ่นน้ำเด้บัดตอนนี้
แม่นครับ
เออ
แต่ว่า
ถ้าเกิดว่าช่วงหน้าร้อน
ผมก็มักอยู่ เพราะว่าเรื่องอันอัตราแลกเนื้อเพิ่นดีนะครับ
บ่
กินน้อย กินเก่ง กินน้อยนำ แล้วก็มันโตไวครับ
กินเก่ง เนื้อหลาย
เนื้อหลาย
6 เดือนออกนมขายให้อ้ายบ่ <laughs> โอ้ย เนื้อมาแหมพี่น้องเบิ่ง เดือนกว่าๆ เนื้อมาหลายอีหลีนะครับ
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเพิ่นคือแบบ เพิ่นสิดี ข้อดีของดีกว่าบราห์มันก็คือเพิ่นบ่ได้ขุดเขานะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีเขาโดยกำเนิดนะครับ
บ่มีเขาโดยกำเนิดเนาะ
แม่นครับ มันก็สิดีตรงที่ว่า เวลาเฮาเลี้ยงกันเป็นฝูงใหญ่ๆ จังซี้นะครับ มันก็สิเวลาเฮาชนกันหรือว่าจังซี้ มันสิบ่มีเกิดการบาดเจ็บเนาะ
ลดไอ้การบาดเจ็บจากการ
แม่นครับ ลดการสูญเสีย
ชนกัน สูญเสีย ใช่ นี่
ครับ นี่คือข้อดีของเพิ่น
โอ้ พี่น้อง อันนี้
แต่บราห์มันนี่ก็เฮาต้องมาขุดเขาเพิ่น ครับ มันก็เป็นค่าใช้จ่ายอีกนะครับ
บ่ได้มา 2 เดือนพี่น้องก็มาเห็นสมาชิกใหม่นะครับ
ว่าเดี๋ยวอีกประมาณเดือนตุลาก็สิทยอยเอาขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าเพิ่นสิเริ่มทยอยคลอดกันตั้งแต่เดือนตุลา
สิงหา
ตุลา พฤศจิกา ธันวาจังซี้นะครับ
กันยา ตุลา อีกประมาณเดือนกว่าเนาะ
แม่นครับ
ประมาณเดือนกว่าก็สิคลอดอีกหลายตัวแม่นบ่
แม่นครับ ทยอยคลอดอีกหลายตัว
ทยอยคลอด โอ้
ก็สิสลับกันนะครับ เพราะคอกมันมีอยู่หกคอก ก็สิได้สลับกัน
สงสัยสิได้ขยายแล้วล่ะ เบิ่งทรง
<laughs> เพราะแม่ใดที่ว่าหย่านมแล้วก็จะเอาลงไปให้เดินแปลงหญ้าแน่นะครับ
เออ เออ เออ
เอาไปผ่อนคลายพุ่นแน่ แล้วก็เอาแม่ที่ว่าใกล้จะคลอดเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาเนาะ
มาพักไว้
โอ้ อันนั้นก็เป็นเลือดร้อยนะครับ ครับ อันนี้เป็นลูกผสม อันจังซี่ซื้อมาโดนแล้วบ่นี่
<laughs> ซื้อมาโดนนะครับ ซื้อมาได้ 3 ปีแล้วครับตอนนี้
3 ปี
แม่นครับ
มันได้ลูกจักโตแล้วนี่
นี่ลูกตัวที่ 4 ครับก็คือตัวนี้ครับ
ลูกตัวที่
ตัวแบงกัดนี่ลูกตัวที่ 4
โอ้ แล้วสามตัวแรกเด้
สามตัวแรกนั้น มีลูกตัวแรกเพิ่นนั้นอยู่คอกรวมนะครับ
เป็นตัวเมีย
เป็นตัวเมีย ตัวนั้นก็ท้องแล้วครับผมก็ใส่แองกัสไปคือกันครับ
ท้องแล้ว โอ้
<laughs> ก็ใส่แองกัสพ่อเดียวกันกับแม่เพิ่นนี่แหละครับ
เออ เออ เออ
ใส่ไว้ แล้วก็ลูกตัวที่ 3 เพิ่นนะก็ขายไป ตัวที่ 2 ที่ 3 เป็นตัวผู้นะครับ ผมก็ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ก็มาเป็นตัวที่ 4 ตัวนี้ครับ
ตัวที่ 4 ได้ แสดงว่าได้ตัวเมียสองตัวเนาะ แม่นครับ แม่นี่เนาะ
เพราะตอนที่ซื้อมาก็ช่วงราคามันงัวมันแพงเนาะ
แพงบ่
ก็ซื้อมา
จักหมื่น
65,000 ครับ
65,000
แต่ว่าถามว่าคุ้มบ่ มันก็คุ้มแล้วล่ะ เพราะว่าขายลูกมันไปสองตัวแน่ แล้วก็ ลูกมันก็ติดท้องอยู่ลุ่มนำนะครับ โอ้ อยู่คอกลุ่มนำ
ขายลูกไปสองตัวแล้ว
แม่นครับ
ได้ทุนคืนละมั้งเนาะ
ก็ได้ครึ่งหนึ่งแหละครับ เพราะว่า
ได้ครึ่งหนึ่ง อ๋อ
เพราะว่าขายไปช่วงหย่านมนะครับ ประมาณ 6-7 เดือนขายตัวผู้ไปก็อยู่ประมาณ 15,000 นะครับ ตัวละ 15,000
ก็ได้ 30,000
แม่นครับ
แต่ว่าเหลือ
ตอนนี้ต้นทุนของเพิ่นก็เหลือแค่ประมาณ 35,000
35,000 ก็ได้ว่าลูกมันกำลังท้องอยู่ตัวหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ซ้ำว่าได้งัวฟรีแล้วล่ะ
ครับ <laughs> แล้วก็ไอ้ข้อดีของไอ้งัวชาโรเล่ตัวนี้ครับ เพิ่นกินหญ้าเก่งนะครับ ว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าเลย
บ่ เล็ม ปล่อย โอ้ย เล็มดีแฮงแม่นบ่
ครับ โอ้ ตอกหลักไว้นี่ว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าครับ บ่ผิดหวังเลย <laughs> แล้วก็กินเนื้อบ่ค่อยยุบนำนะครับ ถ้าเทียบกับบราห์มันบางตัวซี้นะ เทียบกับอัน
เนื้อบ่ยุบแม่นบ่
แม่นครับ คือยุบก็ยุบหน่อยนะครับ เวลาแบบเพิ่นกินหญ้าเด้อ คันแม่นช่วงหน้าแล้งๆ เนาะ เอาลงไปนาจั่งซี้นะครับ ยุบอยู่ หังยุบบ่หลาย
ข้อดีของงัวสายเนื้อก็คือ
แม่นครับ
มันเล็มเก่ง
เล็มเก่งกินหญ้าเก่ง
มันกินหญ้า นะครับนี่
ครับ ตัวนั้นก็เนื้อบ่ค่อยยุบนำ
ครับ ตัวนี้เป็นงัวไทยกลาง
ครับ
หรือไทยบราห์มัน
เป็นไทยบราห์มันนะครับ
ไทยบราห์มันเนาะ
ครับ แต่ว่าโครงสร้างเพิ่นสิน้อยแน่
อ๋อ ตัวนี้ ครับ โครงสร้าง
ตัวนี้เป็นแม่กกแม่เค้านะครับ
โอ้
ซื้อมาตั้งแต่ช่วงแรกๆ เริ่มเลี้ยงงัวแรกๆ นะครับ ก็ซื้อมา
หลายปานใดนี่ซื้อมาตอนนั้น
ตอนนั้นซื้อมา 45,000 ครับ 45,000 นั่นคือมีลูกติดมานำ ลูกตัวผู้ ครับ แล้วก็มีติดท้องนำ
โอ้
อันเจ้าของเก่าเพิ่นเป็นหมอผสมเทียมนำ เพิ่นผสม
ครับ
ชาโรเล่ไว้นะครับ แล้วก็มาลุ้นเอาจั่งซี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ทุนคืนนั่นล่ะ เพราะว่าลูกเพิ่นที่ติดมานำงัวตัวผู้นะครับ ตอนนั้นก็ขายไปตัวละ 50,000
โอ้ <laughs> ใส่ละลูกน้อยมันอีกตัวนั้นแม่นบ่
ครับ ตัวนั้นลูกน้อยอีกตัวหนึ่งครับ
อันนี้สมตัวใดไว้นี่
ตัวนี้ผมสมพ่อนอกไว้ครับ
พ่อนอกเลยแม่นบ่
แม่นครับ พอดีอันน้ำเชื้อมันเหลือหลอดสุดท้ายแล้วครับ ก็เลยลองใส่ ลองใส่เบิ่งนะครับ
แม่เป็นงัว
<laughs> แม่เป็นงัวอัน
งัวไทยกลางกับบราห์มันเนาะ
ครับผม
ผสมน้ำเชื้อนอกออกมานี่ ได้ 2 เดือนแล้วบ่นี่
ครับ ประมาณ 2 เดือนครับ
ว่าตอนนี้พูดถึงเวลามันฮ้อน มันหยังจังซี่น่ะ มันเป็นคือกับไอ้แบงกัสบ่
บ่ครับ ปกติครับ งัวบราห์มันลูกผสมนี่บ่มีปัญหาเรื่องอากาศร้อน
โอ้ บ่หอบบ่หยังคือแบงกัสแม่นบ่
เพราะว่าพวกนี้มันจะทนแดดทนฝนนะครับ
โอ้
บ่มีปัญหา แล้วก็ทนพวกแมลง พวกยุงก็ทนได้ดีกว่า
เอา คือมาโชคดีแท้รุ่นนี้ ได้ตัวเมียทั้งสองตัวเลย
ครับ ได้ตัวเมียครับ เพราะมันเหลือน้ำเชื้ออยู่หลอดหนึ่งนะครับ พอดีผมอันฝากคุณหมอเพิ่นไว้เนาะ มันเหลืออีกหลอดหนึ่งก็เลยมาใส่แม่นี่แหละครับ ลองใส่เบิ่งว่ามันสิปรับโครงสร้างได้ดีบ่จั่งซี้นะครับ
โอ้ โชคดี โชคดี โชคดี
โชคดี เอา ได้มาเป็นตัวเมียนำ
ดีใจนำ ดีใจนำ ครับ เอา ขอบคุณหลายๆ
ครับ
ได้มาคุยกันเนาะ มื้อนี้ คลิปนี้ก็พูดถึงเรื่องของ งัวยุโรปเลือดสูงๆ ในบ้านเฮา
ครับ
มันเลี้ยงยาก มันมีปัญหาบ่หรือจั่งใดเนาะนะครับ ก็ต้องขอบคุณหลายๆ นะครับ เกรียงไกรฟาร์มนะครับ บ้านนาดู
บ้านนาดูครับ นาดู หมู่ 6
ตำบล
ตำบลนาดี อำเภอนาเยีย
จังหวัดอุบลราชธานี
อุบลราชธานีครับ
มีเพจ
มีเพจครับ
AI
เพจ KI
อ๋อ KI
ครับ เกรียงไกรฟาร์ม อุบลราชธานี
มี
แล้วก็มี YouTube
YouTube
ครับ YouTube ก็เป็นเกรียงไกรฟาร์ม อุบลราชธานีเหมือนกัน
เบอร์โทรเด้
เบอร์โทร 098 280 3547 ครับ
เอาพี่น้อง มีอีหยังอยากคุยเด้อ หรืออยากปรึกษาหารือนะครับ มีแม่พันธุ์แนวนั้นแนวนี้อยู่ อยากผสมแองกัส แบงกัส วากิวจั่งใด โทรมาคุยได้นี่ คนมักงัวนี่
ครับ <laughs> โทรมาเลยครับ
<laughs> จั่งพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ